สวัสดีครับผู้เล่นทั้งหลาย ตอนนี้ที่ท่านได้เห็นคลิปผมเนี่ยผมต้องบอกก่อนผมทำคลิปนี้ไว้ก่อนที่ผมจะไปผ่าตัดตานะครับตอนที่ท่านได้เห็นนี่ผมคงเข้าห้องผ่าตัดไปแล้วฉะนั้นเดี๋ยวก่อนนั่นก็ถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะ มาให้ทุกท่านเห็นอะไรนิดนึงนะครับกับเจ้าตัว Golden Eagle M4 Gas Blowback นะครับตัวนี้นะครับถูกแปลงเป็นระบบลมสำหรับใช้สำหรับซุ้มยิงปืนและงานวัดแล้วนะครับคราวนี้เรื่องมีอยู่ว่า ถ้าเกิดปัญหานะครับในการยิง ขาเตะสูบหักนะครับโบหักอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยอะไหล่มันบางทีมันหาค่อนข้างยากนะครับในบางช่วงต้องบอกก่อนในบางช่วงก็มีอะไหล่มาบางช่วงก็อะไหล่ก็ขาดตอนนี้มันมีอะไหล่ชุดใหม่มาที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคือมันมาจากเจ้าตัวเป็นชุด bolt set เลยนะครับคือทำมาเรียบร้อยแล้วของ GNP นะครับถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมวันนี้เราจะมาลองให้ดูว่ามันใช้ด้วยกันได้นะครับมาดูกันนะครับแบบว่าผมแนะนำเลยพวกเพื่อนๆปืนงานวัดทั้งหลายควรจะมีเจ้าตัวโบลต์สำรองเนี่ย นะครับไว้ด้วยนะครับเอาปืนไปอย่างเดียวเดี๋ยวถ้าเกิดโบลต์มันหักหรือว่าผมเคยเจออย่างงานกาชาดครั้งที่แล้วที่เราทำกันเรายิงกันจนโบลต์แตกครับแล้วควรจะมีพวกนี้สำรองไว้ไหมนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เรามานั่งซ่อมกันเนี่ย มัน จะเป็นช่วงที่ทำให้เราเสียเวลาช่วงเวลาแต่ละครั้งเนี่ยเงินทั้งนั้นนะครับที่มีการมีคนมาใช้บริการและใช้บริการไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าให้หาชุดนี้สำรองไว้นะครับอย่างตัวนี้เป็นของตัว GNP เป็น bolt set ของเขานะครับที่ประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับของเขาเจ๋งยังไงอะครับ มันจะเหมาะกับการตอนยิง full auto นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะตอบสนองไวมากเพราะเป็นลูกล้อนะครับมันวิ่งอยู่ไปในโบลต์ในตัวปืนเราเนี่ยมันจะลื่นปื๊ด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 เลยนะครับซึ่งเดิมของเราจะไม่มีล้อนะครับแต่ว่าถามว่าของเดิมเล่นได้ไหมของเดิมก็เล่นได้นะครับเจ้าตัวหัว nozzle เขาตรงจุดนี้นะครับเป็นผมว่ามันจากการดูนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นไอตัวไอ้นี่ละ ตัว เขาเรียกอะไรพลาสติกไนลอนนะครับค่อนข้างเหนียวนะครับนะนั่นแหละลื่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเห็นไหมนั่นแหละแล้วก็บอกเลยว่ายางเขาค่อนข้างฟิตมากก็ต้อง หยอดซิลิโคนหน่อยถ้าผู้ท่านไหนสนใจเดี๋ยวจะฉีดซิลิโคนไว้ให้ก่อนเลยแล้วก็สั่งไปเราจัดให้นะในราคา1,000 กว่าบาทอ่ะมาดูกันวิธีเปลี่ยนยังไงนะครับนะเผื่อเพื่อนที่ทำซุ้มยิงปืนไม่รู้กันนะครับนี่เริ่มต้นอย่าให้โบะมันแขวนปลดแขวนโบะก่อนปึ๊บอย่างนี้นะครับจากนั้นมันจะมีจุดปลดอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นะ มันจะมีหมุดอยู่ตัวหนึ่งนะครับกดมาลงมาให้สุดนะครับมันแต่ไม่ต้องหลุดเพราะมันจะมีตัวสลักล็อกอยู่เห็นไหมดังตึ๊ก เห็นไหมปึ๊บโอ้โหอันนี้มันเด้งออกมา จริงๆมันจะอยู่ท่านี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูก่อนปึ๊บมันจะอยู่อย่างนี้นะครับคุณก็แค่หักคอออกมาปึ๊บนะครับจากนั้นหลังจากปลดเนี่ยถ้าหักคอออกมาเราก็ดึงเจ้าตัวนี้ออกมาอย่างนี้นี่ นะครับนี่ออกมาอย่างนี้วิธีประกอบกลับก็ง่ายๆเลยนะครับก็จับโบลต์ตัวใหม่มานะครับเนี่ยเวลามันเสียตอนที่ออกงานเนี่ยปวดหัวเลยนะครับแทนที่คุณจะเสียเวลามานั่งซ่อมไอ้เจ้าตัวนี้คุณเอาโบลต์ใหม่มาเลยมารอนะครับเสียบ อย่างนี้จับมันวางอย่างนี้เห็นไหม ถ้าใครเรียนรด.จะรู้เลยอันนี้มันผมก็ได้มาจากตอนเรียนรด.เหมือนกันนะครับจากนั้นก็เสียบมันกลับเข้าไปนะครับไหนคันนี้เอง นี่ดันตอนนี้ที่สุดนะครับปึ๊บจากนั้นตอนใส่เข้าเนี่ยมันจะติดตรงนี้นิดนึงนะใช้มือกด มันจะมีตรงนี้อยู่กดนี่กดตรงนี้นิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับมันจะเข้าได้เห็นไหมเข้าได้ละ จากนั้นก็กดหมุนเจ้าตัวนี้ ล็อกนะครับ จากนั้นก็ ลุยต่อได้เลยนะครับนะมาดูกัน เดี๋ยวนะ เห็นไหมตอนที่ยิง full auto มันจะลื่นขึ้นแต่ว่ามันก็ลื่นขึ้นไม่เยอะหรอกความแรงไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ผมแนะนำว่าไอ้เจ้าตัวหัว nozzle ของเขาอะค่อนข้างทนแต่เจ้าตัวหัวแดงนี่ก็ไม่ห่วยหัวส้มนี่ไม่ห่วยนะครับหัวส้มนี่ก็ทนใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำว่ามันจะให้คุณเร็วขึ้นในเวลาที่คุณจะ แทนที่คุณจะมานั่งซ่อมอย่างเคสที่แล้วที่เราเจอกันคือเราสลับปืนเลยนะครับแต่เราต้องเสียเวลานั่งซ่อมแต่แทนที่เราจะสลับ bolt เลยเป็น bolt set หรือว่าใครซื้อมาไว้สำรองเอาเจ้าตัว bolt ตัวนี้สมมติ bolt นี้เป็นของ GNP ก็ไปขัดไปแต่งเป็นสีเงินก็ได้นะหน้าตาดูดีขึ้นเยอะโอเคไหมเห็นไหม ถามว่าต่างกันไหมไม่ต่างกันแต่ว่าผมว่าได้ในเรื่องความทนทานนะครับ เห็นไหม จริงๆอย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัว M4 Gas Golden Eagle ก็เล่นได้นะแต่ว่าคุณต้องดูแลรักษาเป็นซ่อมเป็นในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวแก๊สถ้าใช้เป็นตัวแก๊สเลยเนี่ยคุณจะเจอปัญหาพวกระบบซีลของมันนะครับคุณต้องซ่อมไอ้ระบบซีลเป็นนะครับแล้วมันจะอยู่กับคุณสนุกดูสิเจ้าตัวเนี้ยมาตั้งแต่ตัวต้นแบบตัวนี้ยังเป็นตัวตรงพลาสติกอยู่เลยนะ นั่นแหละที่ถูกส่งมาทดสอบที่เมืองไทยเห็นไหมตอนแรกยังไม่มีกระดูกหมาตรงนี้เลย anti rotation นะแล้วตัวนี้ถูกทดสอบจนหมุดหักไปแล้วนี่ผมใช้น็อต แขวนไว้ เจาะไว้ถามว่าเล่นได้ไหมดูสิเล่นได้ไหมกี่ปีแล้วเจ้าตัวนี้ผมว่าน่าจะมี5ปีขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดนะนั่นแหละโอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้การผ่าตัดครั้งนี้ เป็นไปได้ด้วยดี <laughs> จะได้มองเห็นเป็นปกติแล้วโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะครับสวัสดีครับ